สัทธาเทวามนุษสานังพุทธโภพควาติมะอาอุสัทธาเทวามนุษสานังพุทธโภพควาติมะอาอุสัทธาเทวามนุษสานังพุทธพภะควาติมะอาอุสัทธาเทวามนุษสานังพุทธพภะควาติมะอาอุสัทธาเทวามนุษสานังพุทธพภะควาติมะอาอุ สัทธาเทวามนุษสานังพุทธโภพควาติมะอาอุสัทธาเทวามนุษสานังพุทธโภพควาติมะอาอุสัทธาเทวามนุษสานังพุทธโะคขวาติมะอาอุสัทธาเทวามนุษสานังพุทธโภพควาติมะอาอุสัทธาเทวามนุษสานังพุทธโภพควาติมะอาอุ สัทธาเทวามนุษสานังพุทธโภพควาติมะอาอุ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  สัทธาเทวามนุษย์สานังพุทธโธพระควาติมะอาอุสัทธาเทวามนุษย์สานังพุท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 โธพระควาติมะอาอุ สัทธาเทวามนุษสานังพุทธโภพควาติมะอาอุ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  สัทธาเทวามนุษยสานังพุทธ,ธพระขวาติมะอาอุสัทธาเทวามนุษยสานังพุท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 ธพระขวาติมะอาอุ สัทธาเทวามนุษยสานังพุทธ,ธพระควาติมาอุสัทธาเทวามนุษยสานังพุทธพระควาติมาอุสัทธาเทวามนุษยสานังพุทโธพระควาติมาอุ